คนเกาหลีเวลาฝนตกชอบกิน
เออแพนเค้กดาราไทยเขาเป็นนางแบบด้วยก็เลยถามว่าอันนี้เดินแบบได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
เพื่อจะเล่ๆไปหน่อยนึง
เค้กไม่สุก
อร่อยเลยเลิศ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะครัวอ่อนหัดของเราก็จะมีเมนูอะไรมาฝากคะ
วันนี้เมนูพาจอนค่ะแพนเค้ก
แพนเค้กเอ้ยของหวานเหรอ
อ๋อไม่ใช่ของหวานค่ะ
ไม่ใช่ของหวาน
แพนเค้กเกาหลีค่ะ
อ๋อเป็นแพนเค้กเกาหลี เป็นอาหารที่อยู่ในหลายๆซีรีส์ของเกาหลีเลยนะคะเป็นเหมือนอาหารหลักๆของคนเกาหลี
ค่ะ คนเกาหลีเวลาฝนตกชอบกิน
อ๋อคนเกาหลีเขาจะแบบ feeling แบบว่าอากาศร้อนอยากกินอะไรฝนตกอยากกินอะไรเอ้ยน่ารักน่ารักไปทำกันดีกว่าค่ะเอเธอร์
Oh yes เกี่ยวกับ ค่ะ เริ่มค่ะใส่แป้งสาลีค่ะสองร้อยกรัม
แป้ง โอเคค่ะ
ใส่ตัก ใส่น้ำค่ะ
เยอะไหมคะหนึ่งแก้ว
แก้วเล็ก
นี่
ใส่ ผักค่ะ
ผัก
ใส่หมด
ใส่หมดเลย นี่
ใส่
แครอทหอม
แครอทหอม
ไอ้พวกนี้ใส่ไหมคะเลยนะ
ถ้าอยากเผ็ดใส่พริก
ใส่พริกไปด้วย นี่
ใส่หมดค่ะ
เออใส่ไปเลย
<laughs> แล้วก็ใส่
ปลาหมึก
ปลาหมึกกับหอยค่ะ
หอย
เป็น ซีฟู้ด ถ้ามีกุ้งใส่กุ้งก็ได้ค่ะแล้วก็ปุ๊บปุ๊บ
ก็ใส่กุ้ง โอเคมา
ไข่ด้วย
ค่ะ นี่
โอเค
เครื่องแน่นมากคุณผู้ชม
ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมัน ได้ยังคะ
ใส่น้ำอีก
น้ำอีกหน่อยนึงนะคะค่อยๆเติมน้ำลงไป ก็ดูเอาเนาะถ้ามันแห้งมันแบบไอ้นี่ก็เติมน้ำอีกสักเล็กน้อย
ใส่สต๊อกค่ะ
เป็นสต๊อกแบบเป็นผง
ถ้าไม่มีสต๊อกใส่โรตีก็ได้ค่ะ
ก็ได้แทนก็ได้หนึ่ง เพิ่มรสชาติ
แล้วก็ใส่เกลือ
ใส่เกลือ
ไม่ใช่น้ำเกลือแล้วก็ใส่
พริกไทย
นี่
เท อันนี้อะไร
ใส่กระเทียมนิดหน่อยค่ะหอมหอม
กระเทียม ดูดีกว่าตะกี้
พี่ไอซ์ช่วยใส่หนึ่งช้อนแล้วก็เพิ่มเพิ่มเลย
ค่ะค่ะ หนึ่งช้อนก่อนค่อยๆใส่เพิ่มโอเค นี่อ่ะใช่
โอเค ใส่อีกค่ะตรงนี้
เอาใส่อีก ใส่น้ำเหรอคะ
ชอบอีก น้ำ
นี่อยู่ที่แต่ละคนเลยนะคะว่าจะทำเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหน
แล้วก็
ไม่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 โอ้
พี่ไอซ์นี่ได้ไหมคะ
ล่วงไปข้างหน้าเลยไม่ได้
อ๋อเอสเตอร์ไม่ได้ค่ะโอเคถ้าไม่ได้
ไม่กล้าเอออย่าอย่า
อ๋อ
นี่ ป้าบอกงี้
ทำไม่ได้
ลองดูเอสเธอร์ลองดูโอ
โอ้ดูดิ
้คือเมนูแบบเขาแบบทำง่ายๆทำได้จริงไม่ยากเลย
ใช่ค่ะไม่ยากค่ะ
แพนเค้กดาราไทยเขาเป็นนางแบบด้วยก็เลยถามว่าอันนี้เดินแบบได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
เรียบร้อย
อ่าเสร็จแล้วค่ะ
แพนเค้กแพนเค้กเกาหลี
แพนเค้ก กินกับน้ำจิ้มค่ะอะไรกับต้นต้นหอมเค็มนิดหน่อย
อันนี้จะเค็มๆหรอ นิดหน่อยนี่ค่ะคุณผู้ชมเสร็จแล้วนะคะ แพนเค้ก
ตัดค่ะ
ตัดจ้า
ตัด
อ้าวตัด
ตัด
เรียบร้อย
โอเคค่ะ
อ่ะมองให้มันเป็นแพนเค้กมันก็คือแพนเค้กค่ะมันอาจจะเละๆไปหน่อยนึง
เชฟไม่สวย
ไม่เป็นไรตามรายการเราชื่อครัวอ่อนหัดไม่เป็นไรเราอ่อนได้นี่จ้ะหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะ
คือคัดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็น้ำจิ้มด้วยค่ะ
อืม อร่อย
นุ่มๆ
นุ่มๆแบบว่ามีความแบบเด้งดึงเล็กๆอืมแต่อร่อยค่ะทำง่ายกินง่ายเลยเลิศเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อืมโอเคค่ะ
อร่อยพอใจ
พอใจค่ะ
เราเก่งไหมเราเก่งนะ
เก่งเก่งนิดหน่อย
อ่ะ อ๋อเก่งไม่เราต้องเก่งมาก
<laughs>
ไม่เอาเราไม่ถ่อมตัวเราต้องเก่งมาก
เก่งมากค่ะเก่งมาก
นั่นแหละถูกต้องขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้าน Box เหมือนเดิมนะคะก็ดูสูตรส่วนผสมต่างๆได้ท้ายคลิปนะคะแล้วก็ที่สำคัญกด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ค่ะ